ดเขาออกมาแบบนี้ เออ นี่อย่างนี้ เห็นไหม สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้พบกันกับแชร์สูตรสไลม์แชร์สูตรสไลม์ใกล้ อี พี เข้ามาทุกทีทุกทีเลยนะคะ สูตรนี้น่ารักมุ้งมิ้งมากๆเลยนะคะอยากดูแล้วว่าเป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปา หนูชื่อทีนะคะ วันนี้หนูจะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าโควิดซ่าซ่าค่ะ ตามกระแสนิดนึงนะคะซ่ามากนะเธอตอนนี้อืมเธอซ่ามากนะจ๊ะ เย่เย่หนูแชร์ครั้งแรกนะคะหูแชร์ครั้งแรกก็ได้เลยนะเคงั้นไปดูอุปกรณ์กันเลยบางคนแชร์มาดวงนะมันอยู่ที่ดวงจริงๆนะแล้วมันอยู่ที่จังหวะบ้าพาแบบนึกครึ้มด้วยนะ <laughs> จังหวะด้วยนะจังหวะพูดเลยโอเคได้ไงเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะถ้วยผสมค่ะช้อนคนค่ะ แชมพูค่ะอาบน้ำลัก สีเขียวค่ะเอาคุณค่ะกาวน้ำใส มุกสีเหลืองพี่พาไม่มีใช้ลูกปัดสีเหลืองนะคะเพราะว่ากลัวมันจะไม่มันจะไม่คือไวรัสแต่นึกออกไหม <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอน้ำยาทำสลามค่ะอุปกรณ์มีแค่นี้ถ้าไงเราไปลงมือทำกันดีกว่า มาค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะใส่ครีมอาบน้ำลักสามปื๊ดค่ะ
หนึ่งสองสาม
ใส่แชมพูสี่ปื๊ดค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
นั้นนะคะคนทั้งสองอย่างให้เข้ากันก่อนค่ะ ต่อจากนั้นนะคะใส่กาวน้ำขุ่น สิบช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งโอ้ยืดมาสอง สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด เก้าคือมันลองอะไรอยู่
แล้วก็ใส่กาวน้ำใสอีกสิบช้อนนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมดขวดพอดีเลย จากนั้นนะคะคนเขาให้เข้ากันค่ะ วิธีนี้ง่ายมากๆเลยนะคะแค่ชื่อสูตรเลิศและตอนเล่นเลิศเลิศค่ะพี่พาก็เลยเหมือนแบบเลือกสูตรนี้มานะคะน้องบอกให้ใส่สีเขียวลงไปสองหยดพี่พาเปลี่ยนใจใช้สีเขียวนี้ดีกว่าเขียวอะคริลิกมันจะได้ดูเหมือนเป็นสลามสลามก็คือแบบไวรัสหน่อยๆนะคำว่าสลามนึกออกไหมทุกคน คือมันเหมือนเป็นตัวสกปรกปะหรือว่าตัวพิทักษ์ความสกปรกนี่แหละ งงเหมือนกัน <laughs> ตกลงเป็นยังไงอุ้ยสวย สวยมากเลยค่ะสลามสีนี้สีเขียวสะท้อนแสงนะคะทุกคน เลิศเลิศจ้าเลิศเลิศ ลามลงไปแค่นั้นเสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะค่อยๆคนค่ะ นี่น้ำยา Papapha กับกาวน้ำขุ่นต้องค่อยๆคนนะคะใจเย็นๆค่ะ เพราะว่ามันจะแบบว่าต้องให้เขาน้ำยาแทรกซึมเข้าไป ในตัวกาวนะคะพี่พายังขายอยู่นะไม่ว่าจะเป็นน้ำยาทำสลามชุดทำสลามเนาะติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook Papapha Thailand ได้เลยนะ เพิ่งกลับมาแฟนเพจเพิ่งกลับมามีคนซื้อเยอะอยู่นะคะตอนนี้ เพราะว่าปิดเทอมเนาะไม่ได้ขายเลยอะ ดูสิเดี๋ยวป้าพาไปนวด เขาให้เข้ากันก่อนนะ ทาดาได้แล้วค่ะทุกคนนี่เลยนะคะเป็นอย่างนี้เลยนะคะสวยมากๆค่ะสีเขียวนี้เนาะมาเราเอามาลงมาเลย คือกิมมิคสำคัญคือตอนเล่นค่ะตอนนี้ไม่เท่าไหร่แต่ว่า Papapha จะทำยังไงให้เขาเป็นเหมือนเขาเรียกว่ายังไงให้เหมือนไวรัสอะ <laughs> ปาปาภาคิดไว้นะคิดจริงๆคิดว่าจะเป็นกลมๆและจะยืดเขาออกมาแบบนี้เออนี่อย่างนี้เห็นปะ เออก็เหมือนดูนะ <laughs> ให้มันดูมัวๆอ่าแต่น้องบอกว่าให้ทำเป็นจุดๆเนี่ยดูดิตัว มันต้องยาวเท่านั้น นี่ไวรัสมันจะเป็นทำนองนี้เออพี่พาไวรัสหรือกบหรืออึ่งอึ่งที่ <laughs> อึ่งแล้วป่ะวะ โอเคนี่ทำสีเหลืองเป็นจุดๆอ๋อได้อยู่ จุดๆจุดๆปลาดาวแล้วพี่พาอันนี้ปลาดาว มองยังไงก็ได้ค่ะโปรดให้มันเป็นไวรัสเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเจ๊นั้น อยากให้มันเป็นไวรัสอะทำไงดีอะมันไม่เป็นอะนะ ก็น่ารักมุ้งมิ้งกันไปค่ะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะเล่นกันแล้วอะค่ะเรียบร้อยแล้วทาดา พี่พาให้คะแนนน้องเก้าคะแนนค่ะ ไวรัสก็เหมือนอึ่งไปนิดนึงนะคะขอโทษน้องด้วยนะคะยังไงเรามาเล่นกันเลยโอ้ โอ้พอจิ้มแล้วได้อยู่นะ ก็เรียบง่ายไปนิดนึงแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่แกโอเคนะ สูตรก็ค่อนข้างที่จะทำง่ายนะคะยืดนี่ โอ้โหข้างในเป็นเนื้อไวรัส เนื้อไวรัสนั้นโอ้นุ่มมากเลยทุกคนยืดด้วยนะคะนี่จะยืดให้ดู นี่ยืดสวยมากเห็นไหมพอทำเป็นอย่างนี้คือสวยมากเออทำอย่างนี้แล้วก็ลองโรยไหม แล้วฉันก็โรยไวรัสอย่างนี้ไงแกเนี่ยอย่างนี้ก็ <laughs> มันก็ไม่ไวรัสพี่พามันมันสวยเกินไงไวรัสมันก็จะต้องน่าเกลียดหน่อยไหมหรือไง เอาเหอะเนี่ยสวยแล้ว สวย <laughs> น่ารัก โอเคไปค่ะเดี๋ยวเราไปดู คิว แอนด์ เอ กันเลยค่ะวันนี้น้องทีถามอะไร Papapha กันบ้างตามไปดูกันเลยจ้า ยืดมากเลยนะคะเป็นไวรัส ไวรัสหอมมากเลยไวรัสน่ารักโอเคค่ะมาถึงคำถามแรกมาถึงคำถามแรกกันเลยนะคะถ้าพี่พาเลือกระหว่างเงินล้านกับรถเบนซ์พี่พาจะเลือกอะไรคะจะบอกเลยว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะจะเลือกรถเบนซ์อย่างแน่นอนนี่จะบอกให้น้องๆคิดเลยนะเพราะว่าจริงๆอ่ะหนึ่งล้านบาทเนี่ยซื้อเบนซ์ไม่ได้นะคะทุกคนนึกออกไหมอ่ะจริงๆอ่ะคนจะมีของใหญ่เนี่ยต้องมีศักยภาพด้วยค่ะทุกคนอ่ะถ้าสมมุติว่า Papapha เอารถเบนซ์มาจอดที่บ้านใช่ไหม เอารถเบนซ์ไปขับใช่ไหม รถเบนซ์เกิดอุบัติเหตุหรือยางหรืออะไรเงี้ยคือค่าซ่อมแพงมากเอาเงินล้านดีกว่าณจุดๆนี้เอาเงินล้านได้เลยไหมตอนนี้หรือไงเอาเอามาให้ได้เลยไหม เงินล้านค่ะไม่เอาค่ะรถเบนซ์บอบอบอเพราะว่าซ่อมแพงมาก เปลี่ยนอารมณ์อะไหล่แพงสุดๆเลยค่ะโอเคค่ะขอเงินสดๆนะคะแล้วเราก็จบกันอะไรอย่างนี้ <laughs> คำถามที่สองค่ะพี่พาคิดยังไงกับสูตรนี้คะพี่พาคิดว่าทำง่ายนะคะแล้วก็เล่นสนุกค่ะพี่พาคิดว่าถ้าใส่ลูกปัดกลมๆมันคงจะเล่นยากเหมือนชาไข่มุกอะ่ะมันคงจะกระจายเต็มบ้านแต่มันเป็นลูกปัดสีเหลืองแบบเล็กๆอย่างเงี้ยมันติดสลามเลยเฮ้ยเออเพิ่งรู้ว่ามันเล่นดีนะเนี่ยทุกคนดูดิอ๋อมีความยืด โอเค ก็โอเคค่ะสูตรนี้เนาะคำถามสุดท้ายพี่พากลัวสัตว์อะไรมากที่สุดคะช่วยกันดันหน่อยนะคะ ขึ้นรูปไปดูไม่ขึ้น ล้อเล่นไม่ขึ้นนะห้ามขึ้นนะใครตัดต่อห้ามขึ้นรูปโอเค <laughs> ไม่ขึ้นรูปไม่ขึ้นรูปใดๆก็คือไม่ขึ้นรูปเพราะตัวเองจะดูไม่ได้โยนโยน iPad โยนคอมพิวเตอร์ทิ้งแน่นอนพี่พากลัวตุ๊กแกค่ะกลัวมากแค่ได้ยินชื่อก็ขนหัวลุกแล้วไม่อยากจะคิดถึงลวดลายสวดทรงของเขานะคะแล้วทุกคนล่ะคะกลัวสัตว์อะไรกันบ้างเวลากลัวกลัวจริงนะแปลกนะพี่พาไม่กลัวงูเท่าตุ๊กแกนะงูนี่คือยังเคยแบบจับได้อะไรอย่างนี้เนาะกลัวตุ๊กแกมากมาถึงมากที่สุดค่ะทุกคนโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะช่วยกันดันหน่อยเนาะก็รีบๆมาแชร์กันนะคะอันนี้จะถึงวันเกิดPapaphaแล้วนะคะนั่นก็คือวันที่หนึ่งพฤษภานั่นเอง เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้อวยพรวันเกิดแล้วกันนะคะถ้าอย่างไรคลิปนี้Papaphaไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ